เบาที่สุดนะครับ โอ้ อุ้ย ติดแรงจัง แตกไหมอ่ะ โอ้แน่นมากครับ ข้างใน โอ้ขอส่องอีกรอบได้ไหมครับว่าข้างในมีอะไร เราจะส่องเห็นขนาดไหนเราต้องใช้ กี่ขยายเท่าไหร่อ่ะ โอ้องค์นี้นี่ที่จับมาส่องอ่ะ